หอยเก็บมาต้มเรียบร้อยครับผม ต้มแล้ว รอประกอบต่อมื้ออื่นเฮ็ดหยังกินดี หอยครับ หอยต้ม โอ้ มีแต่หน่วยอ้วนๆ ครับ อ้วนขนาด
Wow.
เต็มเลยครับหัว มื้ออื่นเฮ็ดแนวกินต่ออยู่ว่าสิเฮ็ดหยังดี พุ้น โอ้ ครับ อ้วนขนาดครับ ซิมกันครับ แซ่บ
Yes!
ได้น้ำจิ้มเบิดกว่านี้ หอยแกะไว้เรียบร้อย ไปเฮ็ดกินมื้ออื่นต่อ ต่อไปรายการคั่วหอยครับ ใส่เกลือหน่อย โอ้ น้ำมันหอยหน่อยหนึ่งครับ ซอสครับ ซอสซีอิ๊วใส่ลงไปครับผม คนจักหน่อยให้มันหอม หอยที่แกะไว้ครับ ใส่เลย เอา บัดนี้ ใส่น้ำจักหน่อยครับ ใส่น้ำจักหน่อย ใส่ไว้ให้มันนั่น พอได้เป็นน้ำ มันจั่งสิเป็นตากินครับผม กะเพรากับต้นหอม สับลงไปเลยครับนี่ สับลงไปแล้วก็คนเลยครับ คนให้มันเข้ากัน เดือดแล้ว เดือดแล้ว โอเคครับผม
Wow.
มาครับผม มากะเพราหอยครับผม พร้อมรับประทาน ยั่วๆ ครับ หอยเก็บมาเองครับผม ไปตกปลาเก็บหอย ไปตกปลาได้หอยมาผัดกะเพราแซ่บๆ มาครับผม มากินกันครับผม